ก็จะมาบอกวิธีตัดหญ้าหัวคะน้านะครับผม ว่าตัดยังไงนะครับ ถ้าเราจะตัดฝั่งนู่นนะครับ เราต้องหันหน้าไปนู่นนะครับผม เราตัดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ เอาหญ้ามาไว้ที่กลางหัวคะน้านะครับผม ถ้าเราตัดฝั่งนี้เราต้องหันหน้ากลับไปทางนู่นนะครับ ตัดข้างล่างขึ้นมาข้างบนเหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำจริงได้เลยครับ เฮ้ย บักปุ๋ย ว่าไงเพื่อน กูมีเรื่องสิถาม ระหว่างเงินกับสมองอัจฉริยะ มึงสิเลือกอันใดวะ กูก็เลือกเงินดิวะ ทำไมมึงบ่เลือกสมองวะ สมองนำไปต่อยอดนู่นนี่นั่นได้หลายอย่าง สมองสำคัญ ถ้าเป็นกูนะเว้ย กูจะเลือกสมองเว้ย คนเรามันก็ต้องเลือกในสิ่งที่ตัวมันไม่มีอยู่แล้ว อย่างสมองอ่ะ กูมีอยู่แล้วเพื่อน มึงก็ถามโง่ๆ หึ ตกลงกูเป็นคนบ่มีสมองตัวนี่ กูบ่น่าถามมันเลย เดี๋ยวก่อนครับ ขอบคุณนะครับ ที่รับชมคลิปของผมจนจบครับผม